สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ ใช้สำหรับขายของนะครับ เริ่มต้นนะครับมีกล่อง ใส่เสื้อผ้านะครับ กล่องใส่เสื้อผ้า1กล่อง2กล่อง3กล่อง4กล่อง5กล่องนะครับ แล้วกล่องที่ใส่เหล็กอีก ใส่เหล็ก7ปุ่มอีก3กล่อง กล่องน้ำเงิน กล่องเขียวนะครับ แล้วก็กล่องชมพูนะครับ ดื่มน้ำ แก้กระหายนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากครับ ดูดวงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ เก้าอี้นะครับสำหรับนั่ง อันนี้เป็นเก้าอี้ของผมตัวเล็กหน่อย อันนี้ของแฟนนะครับ ตัวใหญ่เขารูปร่างใหญ่ แล้วก็อุปกรณ์ใส่ถุง จะเห็นเหล็กนะครับ ได้ทราบถึงอายุ การขายของ7ปีนะครับ เห็น อันนี้ก็ใกล้เตรียมตัวจะเปลี่ยนใหม่แล้วครับ เราขายที่ได้ก่อนครับ อันนี้เสาไม้ครับ ผมจะเรียกเสาค้ำฟ้านะครับ สำหรับค้ำยานเต็นท์เวลาฝนตก หรือว่าป้องกันแดด โอเคนะครับ นี่คือการขึ้นโครง เหล็กนะครับ แล้วก็ลงอุปกรณ์ของครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็ จะได้ขึ้นเต็นท์นะครับ รถไฟมาพอดี นี่ครับ เขาเรียกว่าตลาด ทางรถไฟนะครับ จริงรถไฟ ประเทศไทยเรา ความเร็วแบบจรวดน่าจะมาถึงแล้ว ถ้ามัวทะเลาะกันอยู่ ถ่ายรถไฟไปด้วยความสบายใจนะครับ <laughs> ถ่ายให้หมดเลยนะครับ ให้หมดขบวนเลยนะครับ หมดขบวนเลย ยาวเหยียดเลยครับ ขบวนนี้ยาวมาก ยาวจริง ไม่มาเห็นกี่ทาง ตั้งแต่สถานีรถไฟดูสิ ดูครับ ธุรกิจเรื่องการของการขนส่งจะไม่รวยได้ไงครับ ดูดิยาวเหยียด โอเคครับ สำหรับคลาสนี้